สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้าป้าเพ็ญณปภากร ชาแนลนะคะเพื่อนๆ วันนี้ป้าเพ็ญไปเอาน้องชายชลออกมาจากตู้อบนะคะ ชายชลที่ป้าเพ็ญเคยรีวิวไปเนาะ ว่าเราได้มา ซื้อชิ้นตามาแล้วก็ <coughs> มาเพาะแล้วได้ชายชลจริงๆ ไม่ได้ชายชลปลอมนะคะนะคะเพื่อนๆนี่วันนี้ป้าเพ็ญพามาดูนะคะ ก่อนหน้านี้เขาเจออากาศหนาวเขายุบหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ใบเขาก็ไม่โต ป้าเพ็ญก็เลยเอาเขาไปฝากเพื่อนไว้ ฝากตู้อบของเพื่อนเอาไว้ ตอนนี้อากาศไม่หนาวแล้วค่ะ อากาศร้อนแล้วก็เริ่มมีฝนนะคะ เอา อากาศน่าจะ ได้แล้วป้าเพ็ญก็เลยเอาออกมาจากตู้อบนะคะ วันนี้ก็เลยว่าเอามาให้เพื่อนๆดู เราจะมาดูมาอัปเดตกันว่าเขาไปถึงไหนแล้ว นี่นะคะ ลักษณะชายชลตอนแรกเลยที่เขาออกตอนที่ป้าเพ็ญมีนะคะ ได้มาใหม่ๆเลย เนี่ยค่ะ ลักษณะ ใบแรกของเขาที่ออกใบแรกเลยตั้งแต่ได้ชิ้นตามาเขาจะออกมาสีแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นสีแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วใบต่อไปเขาออกมาน่ะ เขาจะออกใบสีแดงอย่างเงี้ยสองใบ แล้วเขาก็จะออกมาใบสีแบบเนี้ยป้ายนิดนิดหน่อยหน่อยๆนี่ใบหนึ่ง แล้วเขาก็จะเขียวค่ะเพื่อนๆนะคะ สีแดงสวยออกมาขนาดไหนนะคะ ต้นเขาจะแดงยังไงนะคะ สุดท้ายเขาก็หลุดเขียวค่ะ เห็นไหมคะ ใบนี้ไม่มีสีแดงแต้มเลยแม้แต่ใบเดียว ชายชลค่ะเพื่อนๆ อันนี้มีแต้มหน่อยนึงนะคะ แต่ถ้าเป็นใบสีเขียวเนี่ยเขาจะแข็งแรงแล้วก็โตไว เพราะเขาสีเขียวมันสังเคราะห์แสงได้ดีกว่านะคะ แต่ถ้าสีแดงๆเงี้ยมันไม่ค่อยโต ช่วงหน้าหนาวมันก็เหี่ยวยุบมันไม่โตมัน เล็กแกนพระเพ็ญก็เลยเอาไปฝากตู้อบเพื่อนไว้นะคะ วันนี้ออกมาจากตู้อบค่ะ ก็เลยเอามาโชว์เพื่อนๆนิดนึงเนาะ น้องได้น้องโตแล้วนะคะ อันนี้หลอดใหม่นะคะ สีแดงเนี่ยหลอดใหม่ล่าสุด นะคะ เดี๋ยวพอเขากลางแล้วสักพักหนึ่งเขาก็จะอุ้มท้อง มีใบหลอดใหม่ออกมาให้เรานะคะ หลอดใหม่ออกมาเนี่ยน่าจะเป็นสีเขียวแล้วก็แต้มนะคะเพื่อนๆ เขาจะออกอย่างเงี้ยนะคะ สองใบแดงแล้วก็เขียวแต้มแล้วก็เขียวหลุด นี่ค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรนะคะ วันนี้เอาชายชลมาโชว์มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูหลังจากที่ชายชล โตมาในหน้าหนาวนะคะ แล้วเขาเจอหน้าหนาวเข้าไปเขาเป็นยังไง นี่แหละค่ะ ได้แค่นี้แหละค่ะนะคะ อันนี้ก็ไปฝากตู้อบไว้เขาก็แข็งแรง ที่แรกป้าเพ็ญว่าจะให้เขาออกมาอีกสักสองสามใบถึงจะเอาออก แต่ก็เลยว่าเกรงใจเขาเนาะ เราก็เลยอากาศมันได้แล้วมันไม่หนาวเท่าไหร่แล้วก็ฝนก็เริ่มตกบ้างนิดๆหน่อยๆ อากาศไม่เย็นมากเขาก็น่าจะอยู่ได้นะคะนอกตู้ เพราะว่าตอนที่ได้มาใหม่ๆนะเขาก็ โตกับป้าเพนออก มา แทงหลอดแทงใบตอนหน้าฝนนะคะเขาก็โตดีอยู่ แล้วก็มายุบเอาตอนหน้าหนาว โอเคค่ะ วันนี้พามาอัปเดตชายชลน้อยนะคะ มีอยู่ต้นเดียว ทนุถนอมกล่อมเกลี้ย เลี้ยงให้เขาโตค่ะ เดี๋ยวเขาได้หัวอีกสักเดือนสองเดือนเราก็จะได้ผ่าหัวเขาแล้วนะคะ ว่าจะลองรื้อดูอยู่ค่ะว่าหัวเขาเป็นยังไง เดี๋ยวรอสักพักให้เขาแข็งแรงดีก่อน ให้เขาปรับตัวได้ก่อนเนาะ โอเคค่ะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ